เอาละครับวันนี้มาดูโจทย์จากอันนี้เป็นโจทย์จากน้องทางบ้านนะครับเนาะโจทย์ข้อนี้น่าสนใจนะครับค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรนะครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับกฎของนิวตันนะครับโจทย์ค่อนข้างยาวนะครับดูเนาะวัตถุ A และ B วางซ้อนกันนะครับเนาะบนพื้นนะครับมีแรง 20 นิวตันกระทำนะครับเนาะต่อมวล A ก็คือมวลก้อนนี้นะ เขาบอกให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและความเสียดทานจลน์ระหว่างคู่ผิวใดๆเป็น 0.3 และ 0.2 สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและจลน์ต่างกันยังไงนะครับก็คือเมื่อเราดึงวัตถุมันจะมีแรงเสียดทานเนาะระหว่างพื้นนะครับสมมุติว่ามันจะมีตรงนี้แล้วกันเนาะสมมุติเอา A กับพื้นก่อนเมื่อเราดึงก้อนวัตถุออกไปเนี่ยตรงพื้นเนี่ยจะมีแรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทานสถิตคือจาก จุดหยุดนิ่งเนี่ยที่วัตถุอยู่นิ่งเนี่ยและเริ่มเคลื่อนนะครับอันนี้จะใช้สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตแต่ถ้า วัตถุเคลื่อนไปแล้วและกำลังเคลื่อนอยู่ณขณะที่มันกำลังเคลื่อนอยู่เนี่ยตรงนี้จะใช้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับเนาะซึ่ง สังเกตดูเวลาเราลากวัตถุนะฮะก่อนที่มันจะเคลื่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะออกแรงเยอะกว่าตอนที่เราลากมันเคลื่อนไปแล้วนะครับนั่นก็คือสัมประสิทธิ์เสียดทานสถิตจะมากกว่าจลน์เสมอนะครับ สำหรับพื้น เสียดทานใดๆนะครับ เขาบอกว่ามวล A และ B มีขนาด 2 และ 0.5 กิโลกรัมนะครับตรงนี้ 2 กิโลนี้ 0.5 กิโลเนาะ เขาบอกว่ามวล A จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่นะครับถ้าออกแรงตามนี้นะครับเราต้องมาพิจารณากันก่อนนะครับตรงนี้เนาะ แน่นอนว่า จากกฎของนิวตันนะครับ ซิกมา F เท่ากับ ma เนาะ ซิกมา F ก็คือผลรวมของแรงทั้งหมดนะครับทีนี้เราต้องมาดูตรงนี้ อันดับแรก แรง 20 นิวตันเนี่ยมาดึงวัตถุนะครับเนาะ แน่นอนว่า อันดับแรกก็ต้องมาพิจารณาพื้นก่อนนะครับ น้ำหนักของวัตถุที่กดลงมาเนี่ยมันมีน้ำหนักของสองก้อนเนาะเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานที่พื้นเนี่ย มันจะเกิดจากน้ำหนักของสองก้อนกดลงไปนะครับซึ่งแรงเสียดทานนะครับเอานี้ที่พื้นก่อนเนาะ F เนี่ยจะเท่ากับมิว N นะครับ มิวคืออะไรมิวคือค่าแรงเสียดทานนะครับเนาะแน่นอนว่าตอนที่เราจะดึงให้มันเลื่อนนะครับครั้งแรกก่อนที่มันจะเลื่อนเนี่ยมิวเนี่ยต้องเป็นค่ามิวของ 0.3 ก็คือแรงเสียดทานสถิตนะครับเนาะตัวนี้ N ก็คือน้ำหนักที่มันกดลงมานะครับก็จะเท่ากับมิวเขียนอย่างนี้ก่อนเนาะมิว N ก็คือ M N คือ mg นะครับ M เนี่ยก็จะคือ mg เนาะ แต่ M เนี่ยเราจะแตกออกมาได้เป็นมวล2ตัวนะครับก็คือน้ำหนักที่กดลงมาแบ่งเป็นมวล A และ B 2ตัวนะครับก็คือ M A บวก M B นะครับเนาะคูณกับ G นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มาแล้วนะครับเนาะมิวคือ 0.3 คูณกับนะครับ 2 และ 5 เนาะก็คือ 2 และ 0.5 ก็เป็น 2.5 คูณ 10 นะครับเนาะ ก็คูณออกมานะครับ 3อันนี้คูณนี้เนาะ3 คูณ 2.5 เท่ากับ 7.5 นะครับเนาะ อันนี้ได้แล้วแรงเสียดทานที่พื้นนะครับนั่นหมายความว่าแรงลัพธ์ที่ เหลือ นะครับจากซิกมา F เนี่ยมันก็คือ F ใหญ่ลบด้วย F ที่เป็นแรงเสียดทานนะครับเท่ากับ M ที่จะเคลื่อนที่แล้วก็ A ตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจเราเอาสมการหลักแตกทีละตัวก่อนนะครับ F ลบ F ก่อนเนาะทีนี้ ตรงนี้ F เล็กเนี่ยก็คือที่พื้นเนาะเป็น 7.5 นะครับนั่นก็คือ ตรงนี้เท่ากับว่าแรงลัพธ์ที่เหลือเนี่ยนะครับเนาะก็คือ F คือ 20 ลบด้วย 7.5 เท่ากับ M A M คือมวลที่มันจะเคลื่อนที่ทั้งหมดนะครับเนาะก็คือมวลส่วนบนนี่แหละนะ ทีนี้ แรงเนี่ยมันก็คือพูดง่ายก็คือแรงที่ถูกที่ดึงเนี่ย 20 นิวตันเนี่ยมันถูกลบด้วยแรงเสียดทานจากพื้นไปก็จะเหลือแรงสุทธิที่หักลบแรงเสียดทานจากพื้นออกไปแล้วคือแรงสุทธิที่ดึงเนาะนะครับ ก็คือเท่าไหร่ฮะ 12.5 เท่ากับ ma เรายังไม่แตกตรงนี้นะว่า m เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับเนาะ มาดูตรงนี้นะครับทีนี้ ตรงนี้เราติดไว้ก่อนนะครับเรามาเช็คก่อนว่าเนี่ยตรงนี้มันก็มีแรงเสียดทานเหมือนกันระหว่าง B กับ A เนาะพื้นตรงนี้มีแรงเสียดทานเหมือนกันเราต้องมาเช็คว่าตรงเนี้ย มันแรงดึงเนี่ย F ที่เหลือคือ 12.5 นิวตันมันพอที่จะกระชากให้ ผิวตรงเนี้ยมันหลุดออกจากกันไหมนะครับเหมือนกับจินตนาการว่าเหมือนกับวัตถุสองก้อนวางซ้อนกันอยู่เนาะเรากระชากวัตถุล่างออก ปุ๊บนะครับถ้าแรงเสียดทานมันมากพอนะครับมันจะติดกันมาแต่ถ้าแรงเสียดทานมันน้อย มันจะหลุดออกจากกันนะครับเนาะจินตนาการอย่างนี้เนาะนะครับทีนี้เราต้องมาเช็คว่าตรงเนี้ย มวลเนี่ยพอถูก 12.5 นิวตันดึงแล้วเนี่ย มันติดกันมาหรือว่ามันแยกออกจากกันนะครับเช็คยังไงฮะ เราจินตนาการเนาะว่าอันนี้มันเป็นแรงดึงมาทางนี้แล้วเราจินตนาการว่ามีแรงแรงหนึ่งกระทำในทิศตรงกันข้ามเพื่อผลักนะครับ ก้อน A จินตนาการก้อน A เฉยๆแล้วเราออกแรงผลัก B เนี่ยไปทางนี้นะครับ แรง ใช้เท่าไหร่นะครับเราต้องมาดูก่อนว่า พูดง่ายๆคือความเร่ง เป็นเท่าไหร่ มันถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรมันถึงจะหลุดออกจากกันนะครับต้องพิจารณาที่ความเร่งนะครับตรงนี้เนาะ แล้วเราจะพิจารณายังไงนะครับ เปรียบเสมือนกับมีรถจอดอยู่แล้วมีกล่องวางอยู่หลังคารถ แล้วโจทย์ถามว่ารถออกตัวด้วยความเร่งเท่าไหร่กล่องมันถึงจะ ตกหรือเลื่อนออกจากหลังคารถนะครับลักษณะนั้นเลยนะครับเรามองเหมือนกันเลยแต่เราจะมองกลับทิศก็คือ ออกแรงกระทำนะครับจาก F เท่ากับ ma เหมือนกันนะครับ F เท่ากับ ma นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ F เนี่ยก็คือมันจะต้องออกแรงเพื่อชนะแรงเสียดทานใช่ไหมฮะก้อน B มันถึงจะเลื่อนโอเคเนาะเราออกแรง ทำกับ B จนแรงเนี่ยชนะแรงเสียดทานสัมประสิทธิ์แรงสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานสถิตนะครับ วัตถุ B เนี่ยถึงจะเลื่อนเพราะนั้น F เท่ากับ ma ต้องเท่ากับ mu mg นะครับเนาะ m ตัด m นะครับ เพราะฉะนั้น A จะเท่ากับ mu g นะครับเพราะนั้น A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ฮะ A เท่ากับ mu คือสถิตเนาะ 0.3 คูณ 10 นะครับ A ก็จะเท่ากับ 3 นะครับเนาะตัวนี้ความเร่ง พูดง่ายความเร่งในทิศนี้เป็น 3 ในขณะเดียวกันถ้าเรามองกลับทิศกลับมาทิศเดิมนะครับเนาะก็คือเปรียบเสมือนกับวัตถุ A เคลื่อนไปทางนี้ด้วยความเร่ง 3 เหมือนกัน วัตถุ B อยู่กับที่วัตถุ A ถูกดึงด้วยความเร่ง 3 มันก็จะหลุดออกจากกันนะครับแต่ถ้าความเร่งของ A ต่ำกว่า 3 มันก็จะไม่หลุดออกจากกันโอเคเนาะ อ่ะทีนี้มาดูต่อนะครับเราจะหายังไงฮะตัวนี้ A ว่ามันจะมีความเร่งเท่าไหร่ อ่ะเรามาดูเนาะ เราเช็คตรงนี้นะครับ ถ้านะครับถ้ามันจะหลุดออกจากกันเนี่ยนะครับ เราสมมุติเนาะสมมุติว่าถ้าสมมุติว่ามันหลุดออกจากกัน เราจะคิดความเร่ง m คือเฉพาะ a ตรงนี้เนาะนะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าความเร่งก้อนของมวลก้อนเดียวเนี่ยมากกว่า 3 แสดงว่าโอเคมันหลุดออกจากกันแหละเนาะ ทีนี้ เราจะตั้งใหม่นะครับเนาะเป็น F นะครับ F ก็คือ 20 เนาะเราจะคิดอย่างนี้เลยลบด้วย F ของ AB นะครับก็คือ F ที่พื้นเนาะ ลบด้วย F ของ B เฉยๆก็คือตรงนี้เนาะ ก็คือระหว่างก้อนนะครับ ก็จะได้ว่า 20 ลบด้วยเท่าไหร่ฮะ 7.5 ลบด้วย F ของ B คือเท่าไหร่ฮะ อย่างที่บอกว่า F เท่ากับ mu mg โอเคเนาะ ก็คือ mu คือ 0.3 คูณ m ก็คือ มวลของ B นะครับเพราะน้ำหนัก B มันกดลงมาตรงนี้เนาะ แรงเสียดทานอยู่ตรงนี้เกิดจากน้ำหนักของ B นะครับก็คือมวลของ B คูณ 0.5 คูณ 10 นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ฮะตรงนี้เท่ากับ อันนี้ลบกันแรงลบกันเท่ากับ m ที่เคลื่อน นะครับก็คือ m ของ A เนี่ยมวลของ A นะครับ คูณกับความเร่งเราจะหาความเร่งเนาะ ก็ได้20ลบ 7.5 ได้ 12.5 ลบด้วย อันนี้ได้3 3ก็เป็น 1.5 เนาะ เท่ากับ ma นะครับเนาะ 2.5 ลบ 1.5 ได้ 11 เท่ากับ ma 11 เท่ากับ ma m ของ A นะครับเนาะก็คือเนี่ย m ของ A ก็คือมวลของ A ก็คือ2กิโลเนาะก็คือ 11 ส่วน 2 เท่ากับ A นะครับเพราะฉะนั้น A เท่ากับ 5.5 เราออกมาแล้ว A เนี่ยความเร่งเนี่ยเป็น 5.5 นะครับเนาะตรงนี้ ถามว่าหลุดไหม แน่นอนเราเช็คด้วยสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเนาะ ปั๊บมันออกมา A 5.5 มากกว่า 3 ใช่ไหมแสดงว่าแรงกระชากเนี่ยเพียงพอที่จะทำให้ วัตถุ A กับ B หลุดออกจากกันนะครับเนาะ แต่โจทย์ถามว่ามวล A จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่อย่าเพิ่งโดนหลอกนะครับตรงนี้ยังตอบไม่ได้เพราะเราเช็คว่ามันจะหลุดออกจากกันไหมด้วยสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับเมื่อมันเคลื่อนที่แล้วมันจะอยู่ในลักษณะของสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เพราะนั้นเราต้องมาคิดตรงนี้ใหม่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ จะได้อะไรฮะ ตรงนี้มาดูเนาะ A จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่เนาะต้องใช้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงพื้นเนี้ยก็ต้องเป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับเพราะมันหลุดไปแล้วเนาะเราดูตอนที่มันหลุดไปแล้วแล้วมันกำลังเคลื่อน มันอยู่ที่ว่าโจทย์ข้อนี้มันค่อนข้างคลุมเครือนะครับถ้าโจทย์ถามว่าณตอนที่มันเริ่มเคลื่อนเนี่ยมันมีความเร่งเท่าไหร่เราจะใช้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตทันทีนะครับก็คือตอบตัวนี้ทันที แต่นะครับถ้าเขาถามว่ามันเคลื่อนไปแล้วนะครับโจทย์ตรงนี้มันไม่ชัดเจนค่อนข้างคลุมเครือถ้ามันเคลื่อนไปแล้ว ขณะที่มันกำลังเคลื่อนอยู่เนี่ย นะครับมีความเร่งเท่าไหร่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนไปใช้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ทันทีนะครับก็จะได้ F เรามาดูใหม่นะครับสัมประสิทธิ์ถ้าแปลงให้มันเป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับมาดู F พื้นเนาะ F พื้นก็คือ 0.2 นะครับ คูณ 2.5 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ฮะ นี้เป็น2คูณ 2.5 คือ 5 นิวตันนะ F ของ B นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะ นิวก็คือ 0.2 คูณกับ มวล 0.5 0.5 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 นะครับ เพราะฉะนั้น แรงเสียดทานที่พื้นแรงเสียดทานจลน์ที่พื้นเป็นเท่านี้ แรงเสียดทาน ของ A กับ B ระหว่างตรงนี้นะครับเป็นเท่านี้นี่คือคิดในแง่ของแรงเสียดทานจลน์นะครับเนาะ เพราะฉะนั้น F ลบ F พื้น ลบ FB เท่ากับมวลของ A นะครับ คูณความเร่งเนาะ แทนค่า 20 ลบด้วยพื้นคือ 5 ลบด้วย B คือ 1 เท่ากับ มวลของ A คือเท่าไหร่ฮะ 2 คูณกับ A อ่ะ 20 ลบ 5 ลบ 1 คือ 14 ย้าย 2 ลงไปหารเนาะส่วน 2 เท่ากับ A นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ 14 หาร 2 ได้ 7 เท่ากับ A เพราะนั้นความเร่งเป็น 7 นะครับ ถ้าเขาถามว่า ความเร่งณตอนที่เริ่มเคลื่อนที่เลยเป็นเท่าไหร่ต้องตอบ 5.5 แต่ถ้าถามว่าขณะที่มันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยเริ่มเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยนะครับ A เป็นเท่าไหร่ต้องตอบว่าเป็น 7 นะครับ